ครับผมก็สวัสดีทุกท่านคุณพ่อคุณแม่คุณป้าคุณน้าคุณอาคุณลุงด้วยครับผมอ๋อวันนี้วันพระก็ขอกราบนมัสการ หลวง ตาหลวงพ่อพระคุณเจ้าทุกรูปด้วยครับผมก็มาดูชมต้นนี้นะกำลังออกดอก อันนี้ไม้ที่ผมตัดแต่งกิ่งใหม่นะให้เขาแตกกิ่งมาใหม่แล้วก็ออกช่อดอกมาให้เราได้ดูกันแบบนี้ เราก็สวยตามภาพนี่แหละครับผม อันนี้ไม้เสียบเตี้ยนะ ตรงอ้วนใหญ่นะ อันนี้กระถางสิบนิ้วนะครับผม ก็ข้างล่างน่าจะใหญ่มากนะข้างล่างนะไม้ไม่เคยเปลี่ยนดินเลย นานแล้วไม่ได้เปลี่ยนดินเรา ก็ต้นนี้จะแพงหน่อยนะครับผมต้นนี้ห้าร้อยแปดสิบบาทหาคันไหนจะไปเลี้ยงครับผม แต่ว่าต้นใหญ่นะต้นใหญ่ห้าร้อยแปดสิบบาทก็ราคาสมเหมาะนะพอเหมาะพอควร ก็มีไม้สีคู่นี้นะ อันนี้เป็นไม้ชั้นเดียวนะ ก็ให้ดอกได้ดอกดีด้วยก็ เอาไปเลี้ยงก็สวยดีนั่นแหละ ตัวนี้เป็นไม้ดอกซ้อนนะ ก็ ให้ดอกดีนะตัวนี้นะ คู่นี้สามร้อยรวมส่ง อันนี้สามร้อยบาทรวมส่งคู่นี้นะครับผม มาดูเพชรบรรณาตัวนี้ครับผมเพชรบรรณาตัวนี้นี่ ไม้ อ่าออกกิ่งหมายถึงว่าใบร่วงนั่นแหละในช่วงนี้เป็นช่วงที่เพชรบรรณาเขาผ่านไปนะผ่านไป เพชรบรรณาเป็นไม้มะตานะยิ่งโตก็ยิ่งสวยยิ่งยิ่ง ยิ่งโตมากมูลค่าก็มากขึ้นตามกับไม้เรื่องฟอร์มไม้ไม่ต้องห่วงเขาจะแตกฟอร์มเองตามธรรมชาติอยู่แล้วสำหรับเพชรบรรณานะครับผมอันนี้ก็ เป็นไม้ที่ จัดว่าโอเคนะสวยนะตัวนี้นะ ตัวนี้อยู่ที่สามร้อยห้าสิบบาทก็แล้วกันนะหาคันใจไปเลี้ยงนะสามร้อยห้าสิบบาทสำหรับไม้ตัวนี้ เช้านี้ผมก็มาเท่านี้ครับผมก็ขอบคุณทุกท่านด้วยที่มาเยี่ยมชมขอบคุณและ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ